ครับสวัสดีครับต่อกันคลิปสองเด้อครับเด้อคลิปแรกเป็น ต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่เฮ็ดแล้วบ่เห็นกันครับผมก็เลยสิไปหาเอาต้นน้อยๆมา แต่ก็อายุพอกันครับออกใบจริงคือกันครับนี่ครับลำต้นครับ มื้อนี้ ผมเลี้ยงใส่ กระถางผูกไว้ซะก่อน ต้นนี้รากที่แรกตอนยกที่แรกรากบ่หลายครับรากมีอยู่ประมาณจัก สี่หารากอ่อนๆก็ได้ได้เอาหินค้ำไว้เนี่ย ที่นี่แข็งแรงแล้วครับหินบ่ต้องใส่ก็ได้ครับ หินบ่ต้องใส่ เอาออกได้เลยครับแข็งแรงแล้ว กะลาบ่ได้ขาดได้ยกไว้ซื้อครับได้รากซ้ำนี่ได้โคนต้นซ้ำนี่ มื้อนี้ที่ผมสิมาเฮ็ดก็คือ อันนี้ก็เอาออกได้ครับแต่คันบ่มั่นใจว่าลมมีพายุ เฮาก็เอาขึ้นมาครับ แต่ว่าตอนนี้สิเฮ็ดงานตรงนี้เอาออกซะก่อนครับผมนี่ครับ ให้โชว์กันก่อนครับนี่ ปีกว่าปีห้าหกเดือนครับ ออกไปจริงครับ นี่ครับออกไปจริงเลย นี่ลักษณะสีเลยครับ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมา โทษนะครับเด้อขยับอีกหน่อยนึงอีก ผมจะมากรีดครับมันนี่กรีด แต่งโค่นแล้วก็สิกรีดเปิดแล้วก็ดัดโน้มจักหน่อยครับ แต่สิบ่มีเขียงหยังดอกเพราะว่าต้นนี้บ่ทันมีพอเขียงครับผม พื้นที่แล้วแต่เฮาสิใส่มีดใดครับคันนี้แข็งๆเฮาก็ใส่คัตเตอร์ใหญ่ครับ วางมีดลงครับกดด้านหลังมีดครับ นี่ครับอย่าไปเฮ็ดจังซี่เด้อครับเด้อโยกไว้บนทั้งต้นครับกดด้านกดล็อกต้นมะพร้าวไว้ กดหลังมีดครับ ขาดน้อยเดียวครับ นี่ครับกดให้เขาไปจังซี่เลย เขาก็อันเฉือนปล่อยแบบเฉือนปล่อยนะ มาจับกำข้อต้นไว้ อันนี้คือเขาตายแล้วมันแข็งครับที่แรกเขาขีดไว้ครับผม นี่ อันนี้เยื่ออ่อนแล้วครับปล่อยมือได้ครับ เฮ็ดไปลงไปเรื่อยเฮ็ดลงไปให้หอดด้วยครับ นี่กระแมนนี่ครับนี่นี่ นี่ครับนี่ นี่กระแมน ถ้าต้องกินทังทีเลย อืมจับแนวมีดให้ได้ก่อน อ่ารู้แล้วครับเอาบ่เป็นหยังเพราะว่าจะได้ก็รู้อยู่แล้วที่ได้ รู้แล้วเขาก็จะว่าไว้นี่จนกว่าเขาสิใหญ่สิได้เปลี่ยนกันครับเอาไว้จังซี่แหละครับ แต่ว่าบ่ทันซ่อมครับแต่ทุกต้นต้องได้ซ่อมครับเพราะว่า ปีกว่านี่หลุดแน่นอนครับ อุปกรณ์ซ่อมเครื่องมือซ่อมผมบ่ได้เอามาครับมื้อนี้ผมก็เลยเอาไว้แล้วก่อน นี่เอาลงจังซี่ครับให้มันถึงจังซี่ครับนี่ ถึงจังซี่เลยครับนี่ เฮ็ดคือกันครับรอบต้นครับเฮ็ดคือกันครับ นี่ครับ นี่เฮ็ดคือกันรอบต้นเลย นี่ครับ เอาออกสิค่อยๆเอาออกครับเป็นส่วนเกินอยู่แล้วครับ ส่วนเกินก็ต้องระวังแน่เด้เพราะว่ามันเลิกลงไปมันก็เป็นเนื้อเนื้อสดๆคือกันครับนี่ครับ ออกให้เห็นกันเลยครับนี่ ตัวนี้เขาก็ตามลงมาอีกครับนี่ตามลงมาอีกทีครับ นี่ครับ หรือตีลากเขาหาตัวก็ได้ครับบางทีครับระวังมือเด้อ คันเลื่อยออกจากตัวของพาวคือวืดเลื่อยยางแห้งเลยล่ะเพราะว่า เขาใส่แห้งเฮ็ดหลายอยู่ ถ้าเปิ้นมาเรื่อยๆมากก็ถือว่าแห้งครับ นี่ครับอองตีเลยครับนี่ นี่ นี่เลยตัวนี้เขาก็เขาบ่ได้ตัดตรงลงทีเด้ครับ เขาเฮ็ดตามนี่เลยแต่ส่วนที่มันเสียนี่ไปนี่ครับ ใจเย็นครับพอหอดตรงนี้ค่อยๆเอามีดเข่าโค้งครับ เข่าโค้งให้เป็นไปตามรูปแบบเขาเลย อย่าลัดลงไปครับนี่ครับ ห้ามลัดลงไปลัดลงไปมันสิบ่เป็นธรรมศาสตร์ของ กิ่งก้านเขาครับมันสิเป็นตัดตรงบัดนี้มันสิโค่นหักง่ายครับก็สาเหตุครับผม ทางนี้อันไหนเขาออกได้เขาออกก่อนครับเดี๋ยวเขาค่อยไปเบิ่งน้ำผุนครับ เพราะว่าเขาต้องเอาตรงนี้อยู่แล้วนะ แบบนี้เลยครับ นี่ครับ อันนี้โค่นต้นถือว่าเสร็จสิ้นครับ ผมก็ค่อยเกาค่อยเหลาไปเรื่อยๆครับนี่ครับ สำคัญครับ มันจะว่างมีดในเบื้องเรื่อยครับนี่ อันนี้ว่างดีๆด้วยครับจะว่างให้เป็นแนว ตัดทั้งขวางให้ได้แล้วว่างให้เป็นทั้งยาวให้ได้ครับ ถ้าเป็นทั้งยาวบ่ได้ก็คือตัดต้นครับตัดใบครับนี่ พอมามันจบกันแล้วก็เอาออกเปิดออกสีเลยครับนี่ นี่ครับ ถือว่าสะอาดเกลี้ยงเกลาครับ ที่นี่ นี่คือเป็นตัวการสำคัญที่ว่าจะเฮ็ดให้ บักพร้าวสูง สูงชะลูดแบบบ่มีความสวยความงามว่าเป็นบอนไซนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ข้างในออกก่อนครับข้างใน ข้างในที่ตกค้างอยู่ เนี่ย จังสิเฮาออกได้เด้ครับเอาเราออกเลยครับนี่ นี่ครับเราออกเลย นี่ เราออกเลยครับแล้วเราก็ดึงมาทางข้างอย่างที่ ใส่ปลายคัตเตอร์จิกเอาครับให้ขาดอย่าลากยาวให้เป็นแผลลึกๆครับ นี่ เดี๋ยวเคลียร์อาจจะเห็นบ่คักเลยเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเบิ่งที่ว่าผมตัดได้เอาให้เบิ่งครับ เป็นหยังก็ต้องเคลียร์ออกมีส่วนหนีบครับ เฮ็ดลำต้นให้ใบให้หยัง นั่นบ่ได้เต็มที่ครับหนีบอยู่ข้างในครับ ที่นี่ก่อนที่เฮา ก่อนที่เฮาสิกรีดยอดตรงนี้เลยให้แรงสำคัญนี่ ก็คอยเด้อครับเด้อดัดก่อน สิได้ง่ายต่อการใช้งานครับดัดลงจังซี่ครับนี่ ค่อยๆโน้มลงมากำไว้ครับ ค่อยๆดึงครับอย่าพับหักเข้าที่เดียวครับค่อยๆแซ่ไว้สักพักหนึ่งครับ นี่ครับคือกันทุกงานครับคือกัน ดัดลงครับ อย่าเผลอไอ้หักถ้าหักคือเสียของครับเพราะว่าตอนนี้โชว์ได้แล้ว โชว์ได้แล้วสิครับ นี่ดัดลงไปเลยม้วนลงไปค่อยๆม้วนคล้ายๆข้าวนม กอไผ่จักอย่างหนึ่งนี่แหละครับนมๆมั่งสิครับ ถึงว่ามันจะดีดเข้านมแล้วมันดีดขึ้นนั่นบ่ล่ะครับนี่ เข้านมแล้วมันดีดขึ้น แต่มันก็ ต่อไปที่มันใหญ่ขึ้นมันก็ ทนแรงที่เขาเฮ็ดไว้บ่ได้ครับมันต้องโน้มตามครับ นี่อ่อนครับนี่เผลอบ่ได้เด้อครับเด้อระวังให้มากเลย หักเปาะครับบาดนี้ เสียเบิ้งตัวนี้ครับนี่นี่ ตัวที่เสียออกนี่มือนี่ดึงมาอันนี้ยู่ไปครับมือกลางนี่ยู่ไป พี่ไม่ต้องออกหลายว่างแล้วค่อยๆเลยผิวๆเลยครับ นี่ครับ ออกไปเลยเด้แต่ว่าบ่ทันดึงครับเนี่ยออกไปแล้วแต่ว่าผมบ่ทันดึงครับตัวเฮ็ดคือกันทั้งสองทางครับ เฮ็ดลักษณะนี้เดียวกันครับยู่แล้วดันครับ นี่ครับเอาให้ให้เบิ่งกันเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ บัดนี้มาเบิ่งทิศทางว่าเฮาสิดึงออกข้างในได้ ถ้าได้เป็นหนากว้างกว่าเฮาก็ดึงเลยนี่ครับ ดึงออกจังซี่เลยครับนี่ นี่ครับ พอเห็นขาวๆหลวงพ่อครับ อย่าฝืนเอาลงมาอีกครับ นี่ครับ พอเอาออกนี่กิ่งสุดท้ายครับสุดท้ายเข้าไปค่อยๆขึ้นกันอีก ตัวนี้ระวังหลายกว่าหมู่ที่สุดครับ เกินเกินกำลังหักเปาะครับเพราะมันกรอบกับมันอ่อน นี่ครับ นี่เลย นี่ครับ นี่นี่เลยครับ ครับอันนี้สมมุติว่าผมเอาลูกใส่บ่ล่ะ เออนี่เลยนี่ใบออกใบกิ่งงามๆดีแล้วครับผมนี่ นี่ครับ สมมติเอาผมมาซ่อมลูกเนาะผมอนาคตไปซ่อมไปแล้วครับเอาลูกเดิมเขาผมจะเก็บไว้ซ่อมปกติเป็นลักษณะดีครับนี่ครับ นี่ครับ ซ่อมก็อาจจะผสมบ้างกับพื้นแบบนี้นะครับซ่อมขึ้นสีโยงสีได้บาทนี่ เป็นลักษณะ ตูดง่อนครับบาทนี้ เอาไว้นี่ก่อนครับ แล้วไม้ตัวนี้ที่ว่าซอยประคองพายุผมก็จะเอาไว้ลงคือเก่าครับ เออนี่บ่ตีงบาทนี่ นี่แหละครับบ่ทันซ่อมเด้อเอาไว้จังซี่ก่อนเด้อซ่อมแล้วเป็นคือบอก เป็นตูดมดงอนๆจังซี่เลยครับนี่ ต้นนี้ก็เสร็จสิ้นครับแต่งโค่นกรีดเปิดยอดแล้วก็ดัด ให้เป็นทรงซุ่มครับผม ดัดแล้วนี่ ระวังเลยครับเด้อ หมด ระวังหมดน้ำเพราะว่าต้องมีแนวมากันหมดเด้อครับเด้อ มันจะหอมแล้วมันจะหวานหรือจังไหนนี่ขึ้นมาแล้วครับว่าพัฒนาคายข้ามขึ้นมาแล้วครับเนี่ย ไตโยมยามยามได้กินหอมๆเนี่ยมันขึ้นมาแล้ว อ่ะคลิปนี้ต้นนี้ ซ้ำนี่คนเนาะพี่น้องเนาะ เบื้องแล้วถูกอกถูกใจพอใจ กะกำลังใจที่ดีกับบ่มีหยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อช่องประภาสบอนไซมะพร้าวครับบัดนี้เป็นช่องใหม่เด้อครับเด้อ ครับสวัสดีครับ